ยามะฮิเมะ เจ้าหญิงแห่งภูเขาคลั่งเลือด ยามะฮิเมะ เป็นภูตผีที่อาศัยอยู่ลึกเข้าไปในภูเขาของประเทศญี่ปุ่นถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะมีความแตกต่างกันออกไปในตามเรื่องเล่าขาน แต่โดยทั่วไปแล้วมักจะอยู่ในร่างของผู้หญิงสาวสวยผมยาวผิวขาวร่างเปลือยหรือสวมใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดรุ่งริ่ง บางครั้งก็สวมเสื้อผ้าที่ถูกทอขึ้นจากต้นหญ้าเปลือกไม้ ในบางกรณีก็สวมชุดกิโมโนแบบ สิบสอง ชั้น คำอธิบายเกี่ยวกับการปรากฏตัวและพฤติกรรมของยามะฮิเมะมีความแตกต่างกันออกไปตามสถานที่ที่ปรากฏออกมาให้เห็น แต่โดยทั่วไปเชื่อว่ายามะฮิเมะจะออกมาให้เห็นลึกเข้าไปในภูเขาห่างไกลจากชุมชนของมนุษย์ ส่วนใหญ่แล้วยามะฮิเมะจะกินกบและงูดิบๆเป็นอาหาร แต่ถ้าหากสบโอกาสก็จะหาทางเพื่อให้ได้มาซึ่ง เลือดของมนุษย์ที่แสนโปรดปราน ยามะฮิเมะมีเสียงที่แสนไพเราะ ชื่นชอบการหัวเราะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเขาก็จะกลายเป็นบ้า หลังจากนั้นยามะฮิเมะก็จะทำการสูบเลือดของเหยื่อออกมาจากร่างกายเพื่อสูบพลังชีวิต บางครั้งยามะฮิเมะก็จะสูบพลังชีวิตของเหยื่อด้วยวิธีการอื่นๆ เช่นการมีเพศสัมพันธ์ด้วย การพยายามหลบหนีจากยามะฮิเมะไม่ได้มีวิธีการที่ชัดเจนบันทึกเอาไว้ เพียงแต่มีเรื่องเล่าว่าดูเหมือนยามะฮิเมะจะเกลียดชัง ทาก เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะหนีมาได้สำเร็จแต่ถ้าหากถูกยามะฮิเมะระบายเลือดออกจากร่างกายไปแล้ว สุดท้ายคนเหล่านั้นก็มักที่จะเสียชีวิตจากอาการป่วยไข้ในอีกหลายวันต่อมาอย่างเป็นปริศนา ตำนานที่น่าสนใจของยามะฮิเมะ เชื่อกันว่ายามะฮิเมะหลอกหลอนอยู่ที่ถนนบนภูเขาเส้นทางระหว่างโทโมจิและชิอิบะในจังหวัดคุมาโมโตะ ครั้งหนึ่งผู้หญิงที่เดินทางไปตามถนนเส้นนี้ได้พบกับยามะฮิเมะที่มีเส้นผมพันกันยาวจนแตะถึงพื้นพร้อมกับหัวเราะเยาะ ด้วยความหวาดกลัวเธอจึงได้กรีดร้องโวยวายแล้ววิ่งหนีไป อย่างไรก็ตามเลือดของเธอได้ถูกยามะฮิเมะสูบออกมาแล้ว และเธอก็ได้เสียชีวิตในทันที ในหมู่บ้านโยชิดะบนเกาะยาคุชมะ ชายหนุ่ม สิบแปด คน ได้พากันปีนขึ้นไปยอดเขาเพื่อทำการถวายเครื่องบูชาการเก็บเกี่ยวครั้งแรกของปีให้กับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ แต่พระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปก่อนที่จะเดินทางไปถึงยอดจึงได้ตัดสินใจที่พักค้างคืนในกระท่อมบนภูเขา เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่งตื่นมาทำการหุงข้าวให้กับคณะเดินทางแต่กลับเห็นหญิงสาวแปลกหน้ากำลังนั่งคร่อมร่างของเพื่อนๆ ทีละคนในขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ เขารีบซ่อนตัวในเงามืดทันที หลังจากนั้นไม่นานนักชายหนุ่มทุกคนในคณะเดินทางก็พากันล้มตาย โดยที่เลือดไหลออกจากร่างเหลือเพียงแค่ชายหนุ่มที่ซ่อนตัวอยู่เท่านั้น ในเมืองฮิกาชิอุซุกิ จังหวัดมิยาซากิ นายพรานคนหนึ่งได้ออกไปล่าสัตว์ในป่าในระหว่างที่เขากำลังเล็งปืนไปที่ลิง อยู่ๆเขาก็รู้สึกสงสารลิง จึงได้ลดปืนลง ลิงตัวนั้นได้เข้ามาหานายพรานพร้อมกับมอบหอยทากให้ ต่อมานายพรานได้พบกับยามะฮิเมะเข้า แต่มันกลับไม่เข้ามาจู่โจมใส่ ทำให้เขาสามารถหลบหนีไปได้เรื่องเล่านี้ ทำให้เชื่อกันว่ายามะฮิเมะเกลียดชังทากนั่นเอง